สวัสดีครับ Prime Sports นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไม้แบดมินตันของ Mizuno Japan นะครับ และรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่น Acroforce ร้อยนะครับ ตัวนี้ถ้าของญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะเป็นตัว Special นะครับ ขึ้นเน็ตได้สูงสุด สามสิบ ปอนด์นะครับ ก้าน stiff นะครับ หัวหนักนะครับตัวนี้นะฮะ ตัวนี้เป็นไม้ Jp นะครับของแท้ของญี่ปุ่นนะครับ รุ่นนี้จะทำน้ำหนักเดียวนะครับ คือน้ำหนัก สี่ ยู ขนาด grip จะเป็น จี หก นะครับ รุ่นนี้นะครับความพิเศษอยู่ที่เฟรมนะนะครับ เป็นเฟรมลูกผสมด้วยนะครับ และเทคโนโลยีใหม่ของ Mizuno นะครับ Maxi Core Face นะครับ ขยายจุด sweet spot ให้ใหญ่ขึ้นตีได้เต็มหน้าไม้ขึ้นนะครับนะฮะ ตัวนี้เป็นเฟรมลูกผสมนะครับ อย่างที่บอกเลยนะครับ ด้านล่างนะครับจะเป็นเฟรมตัดอากาศนะนะครับ จะคล้ายๆกับเฟรมตัว Acro Speed เลยนะครับนี่นะฮะ ส่วนด้านบนนะนะครับ ตั้งแต่ สิบนาฬิกาขึ้นไปตรงนี้นะครับ จะเป็นเฟรมบล็อกนะครับนะฮะทำให้ตัวนี้นะครับเป็นไม้สายบุกที่ตี speed ได้ดีมากๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับผมชอบมากเลยตาไก่คู่ด้านบนนะครับ ซึ่งใครที่ขึ้นเอ็นตึงๆเนี่ยน่าจะชอบเหมือนผมแหละนะครับ เพราะว่าขึ้นเอ็นตึงแล้วทำตาไก่ธรรมดาเนี่ยขาดเร็วนะครับนะฮะตัวนี้ จุดเด่นของ Mizuno นะครับก้านตีสบายแขนนะครับนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวนี้นะครับเทคโนโลยีไม้สายบุกนะครับหน้าไม้เร็วยกหน้าไม้ได้ไวนะครับนะฮะตตบมันมากตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเฟรม Energy Frame นะครับเขาอัดโฟม Energy เข้าไปนะครับ ป้องกันหน้าไม้สั่นนะครับทำให้ลูกออกไปได้แม่นขึ้น มีความเสถียรมากขึ้น ใครสนใจของแท้ของญี่ปุ่นก็ทักกันเข้ามาได้นะครับที่ Prime Sport ครับ